รีวิวข้างหลัง Vieira มาพบกับสิ่งอย่างฟอร์เทสและ Phenomenal Pass นะตามตารวม booster เนี่ยอยู่ที่105แต่ว่าทำตา106และทำให้ความแฝงอยู่ที่108นะโอ้โห Vieira 108นะโคตรสุดนะถ้าเกิดใช้ position boost เนี่ย เล่นเซนเตอร์ได้นะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นคือเกมรับแน่นอนนะ Vieira เนี่ยโน้หนึ่งอ่ะนะด้านมิดฟิลด์ตัวรับเกมรับมันก็ต้องตึงอยู่แล้วแล้วก็อากาศยานในเรื่องของความแข็งแกร่งก็นั่งดีแต่ว่ากระโดด 78 นะครับ แล้วก็ร่างนี้เป็น destroyer ที่จ่ายบอลหูส่งสั้นอีก 90 นะ เลี้ยงบอลคอมบอลโอเคใช้ได้นะ แต่ว่าจบสกอร์เนี่ย ไม่ค่อยดีนะ ความเร็ว kicking power ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่า speed ต้นเนี่ยผมว่าออกตัวแอบช้าไปนิดนึงนะ นี่นะผมลองเปรียบเทียบกับร่าง box to box ให้ดูนะครับ โอ้โห เรียกว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับร่าง box to box นะ ผมว่าร่างใหม่นี่คือกินเลยนะครับ ดีกว่าทั้งในเรื่องของ play style แล้วก็เรื่องของค่าพลังนะ แต่ว่าค่าพลังอ่ะดีกว่าหลายส่วน แต่ว่าจะบวกอยู่วัน1 2 แต่ภาพรวมก็คือแบบโหดีกว่าชัดเจนอะนะฮะ มานี่ลองเปรียบเทียบกับร่าง Anchor Man นะครับ ร่างที่หลายคนยกว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับโนหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ร่างใหม่ก็จะมีจ่ายบอลที่ดีกว่านะในเรื่องของส่งสั้นนะครับ เกมรับโอ้เกมรับเนี่ยจะเป็นร่าง Anchor Man นะ เพราะว่า play style Anchor Man เกมรับจะดีกว่าแต่ว่าดีกว่าแบบเล็กน้อยนะ ส่วนถ้าเป็นสภาพร่างกายนะครับก็แน่นอนเลยว่าจะเป็นร่าง Destroyer ที่ก็นั่งดีกว่านะ คือถ้าเปรียบเทียบกันนะผมว่าถ้าดูเป็นแค่ค่าพลังนะ ร่างใหม่เขานั่งดีกว่านะ แต่ว่าถ้ายืนมิดฟิลด์ตัวรับแน่นๆอ่ะนะจะยืนตำแหน่งดีๆนะ Anchor Man ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า เทียบกับมาเกเลเล่เพื่อนร่วมทีมชาติให้ดูนะครับ ก็มาเกก็จะมีเลี้ยงบอลจ่ายบอลดีกว่านะครับ เกมรับโอ้โหเรียกว่า ชิบหายและชัดเลยนะ คืออาที่ Vieira ดีกว่าเนี่ยก็จะมีแค่แข็งแกร่งกว่านะครับนอกนั้นนี่คือแพ้มาเกเล่หมดนะก็แต่จุดหนึ่งที่ Vieira ดีกว่าเยอะๆเลยคือสรีระร่างกายนะแต่ว่านอกนั้นเนี่ยค่าพลังอะถ้าเทียบค่าพลังนะคือแบบมาเกกินขาดเลย สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าของ Vieira นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป106ตามหน้าการ์ดแล้วกันเนาะคือถ้าจะ106เนี่ย boost ง่ายๆเลยนะครับก็ boost เกมรับอะไรก็ได้นะจะ defense ก็ได้นะ dribbling ก็ได้ผมลองกดเป็น dribbling แล้วกันเพราะ dribbling มันจะเสริมพวกความเร็วด้วยนะครับโอเคถ้า boost dribbling นะอันนี้106 auto ได้เลยนะไม่ต้องใช้ boost โค้ดแต่ว่าถ้า Vieira boost โค้ดอ่ะเขาจะไป106ง่ายนะอย่างถ้าเป็นโค้ดเกมรับก็ได้นะ boost สเปเลติboost คาเปโล boost อินซากิก็ได้นะอย่างเมื่อกี้คือ boost แบบ boost dribbling แบบไม่ต้องใช้ boost โค้ดก็106นะครับถ้าเราเล่นสายบัคนะคือเล่นเซนเตอร์นะครับโอ้โห สาย CB 108นะครับน้องๆค่าพลังแบบโหดจริงนะบอกเลยว่าโหดจัดเลยอะนะครับแต่ว่าถ้าเล่นสายเซนเตอร์นะจะลดเกมรับแล้วไปเพิ่ม low body อย่างเงี้ยมันก็ได้นะครับจะเพิ่มแบบลดอันนี้นิดนึงแล้วเพิ่มแบบความเร็วนะครับจะเพิ่มความเร็ว speed ต้นอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็ได้นะทำให้แบบเร็วขึ้นดีขึ้นนะครับก็ยัง108 108เหมือนเดิมนะในค่าพลังแฝงนะฮะโอเคนะครับแต่ว่ากลับมาที่สายหลักของเราแล้วกันก็คือสายมิดฟิลด์ตัวรับเนาะถ้าเกิดเล่นในสายมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยผมจะลองปรับ passing แล้วกันเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากได้ passing เยอะนะเอาไปกระจายส่วนอื่นบ้างนะอย่างเช่นอยากจะได้ speed ต้นโอเคปรับ speed ต้น80ปรับการกระโดด80นะครับแบบนี้ก็106เหมือนเดิมนะครับโอ้โหค่าพลังสวยขึ้นไหมผมว่าสวยขึ้นนะจ่ายบอลอะไม่ถึง90นะครับแต่ว่าเราจะได้ส่วนอื่นๆเพิ่มขึ้นมาเนี่ย speed ต้นดีขึ้นนะครับแล้วก็การกระโดดดีขึ้นแต่ว่าใครอยากจะดันความเร็ว90ได้ไหมได้นะครับเพราะว่า Vieira เนี่ยปรับได้หลายทางนะผมลองดันความเร็ว90ดูนะครับโอ้ความเร็ว มันปรับลำบากแล้วว่ากูว่านะครับเอาประมาณนี้แป๊บนึงนะนี่อ่ะดันความเร็ว 90 นะแต่ว่า overall จะลดเหลือแค่ 105 นะเดี๋ยวลอง boost สเปเรติดูนะครับโอเคหูถ้าเกิดดันความเร็ว 90 boost สเปเรติ 106 นะในส่วนของเรื่องสกิลนะครับถ้า Vieira เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นสกิลเกมรับอยู่แล้วแหละถ้าจะเพิ่มก็มีเพิ่มสกิลจ่ายบอลไปจ่ายบอลมี one touch ให้แล้วแล้วก็สกิลเลี้ยงนะครับรวมถึงfighting มีให้แล้วก็โอเคแล้วสำหรับ Vieira นะหลายคนถามว่าเปิดดีไหมพี่โหผมบอกเลยนะว่าก็นับใครที่ไม่เคยมี Vieira เลยสักร่างอ่ะผมว่าเปิดได้นะแต่ว่าใครที่มีร่าง Anchorman อยู่แล้วก็ข้ามได้เช่นกันแต่ว่าข้อดีของ Vieira ร่างนี้เลยนะฮะคือ playstyle อย่าง Destroyer เนี่ยการเคลื่อนที่การเข้าหาบอลความมันในการเข้า tackle เข้าปะทะบอกเลยว่า Destroy จะมันกว่าร่างอื่นดีกว่าร่าง Anchorman นะครับดีกว่าร่าง Box to Box คือ Destroy มันเป็นสไตล์ดุดันอยู่แล้วและอย่างหนึ่งข้อดีของ Destroy คือการเล่นเซนเตอร์ครับผมถ้าเกิดอัพไปเล่นสายเซนเตอร์เนี่ยโอ้โหมันจะเป็นเซนเตอร์แบบ bug อะนะครับและอย่างหนึ่งคือยืนเซนเตอร์ธรรมชาติเพราะว่า Destroy เนี่ยมันเล่นเซนเตอร์ได้อยู่แล้วคือร่างเนี่ยได้มาผมว่าคุ้มนะล้อส่วนสูง 192 อ่ะเอาไปยืนเซนเตอร์ค่อนข้างดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าใครได้ร่างนี้มายังไงก็คุ้ม Vieira เนี่ยไม่ว่าร่างไหนยังไงก็เก่งแน่นอนนะครับ